ครับ พร้อมไหม
เดินอ้อมเดินอ้อมนะ เดินอ้อมเดินอ้อม แล้วพี่ก้อยจัดแถวนะ ก้อยจัดแถวเลย เดินช้าๆนะขอเสียงปรบมือด้วยครับ คนโตๆอยู่ข้างหลังคนโตๆ ทีมงานจัดแถวครับ สิ่งนี้ไม่เป็นไรต้อง
โอ้โห น้อง ดีดีค่ะ สำหรับสวมใส่รองเท้าคู่สีเหลืองนะคะลำส้นสีชมพู สีชมพูไม่ได้จำกัดเฉพาะว่าเป็นรองเท้าของเด็กผู้หญิงนะคะสังเกตปัจจุบันค่ะแฟชั่นนะคะสามารถใส่ได้ โอ้โห นี่ มาส่งนิดนึงค่ะ ยิ้มให้กับกล้องหน่อยแล้วหนึ่งสองสามเย้ โอเคไหมคะนี่ นั่นเองค่ะรองเท้าที่หลายท่านกำลังถามหากันอยู่นะว่าซื้อที่ไหน นะคะแล้วมีไซส์อะไรกันบ้างเดี๋ยวรองเท้านี้เป็นรองเท้าคู่โปรดกันมาแล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ให้พีดีด้วยนะคะ